ทำไมต้องกินผัก ปัจจุบัน ปัญหา ผอม อ้วน เตี้ย IQ ต่ำ ยังคงคุกคามสุขภาพเด็กไทย สาเหตุสำคัญเกิดจากพฤติกรรมทางอาหารและโภชนาการที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเด็กๆมักจะถามเสมอว่า ทำไม ทำไม ทำไมหนูต้องกินผัก เป็นคำถามง่ายๆที่เด็กๆหลายคนชอบที่จะถาม เพราะต้องการเหตุผลมาสนับสนุนในเรื่องที่พ่อแม่พยายามที่จะให้เขากินผัก ซึ่งเด็กๆคงจะไม่ชอบและมักได้รับคำตอบว่า แต่ผักดีต่อสุขภาพนะลูก เด็กๆอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเจนว่าผักดีต่อสุขภาพอย่างไร ซึ่งจากการสำรวจโภชนาการเด็กไทย กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าเด็กกินผักเพียงวันละ 1.5 ช้อนโต๊ะเท่านั้น ทั้งๆที่ควรกินผักไม่ต่ำกว่าวันละ 12 ช้อนโต๊ะ ส่งผลให้เด็กไทยมีปัญหาภาวะทุพโภชนาการทั้งขาดและเกิน ฉะนั้นบุคคลที่มีอิทธิพลมากสุดในการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของลูก นั่นก็คือผู้ปกครอง การกินผักผลไม้เป็นเพื่อนลูกแทนการบังคับ จะได้ผลดีกว่า จากข้อมูลสถิติสุขภาพประชาชนไทย ด้านโภชนาการในปี 2557 ถึง 2558 ของสำนักงานสำรวจสุขภาพประชาชนไทย กระทรวงสาธารณสุขพบว่า ผู้หญิงไทยร้อยละ 18.5 หรือ 4 ล้านกว่าคน จากทั้งหมดกว่า 21 ล้านคน ที่ทานผักผลไม้ตามเกณฑ์ที่องค์การอนามัยโลกกำหนด คือ 400-600 กรัมต่อวัน แต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือกลุ่มเด็กอายุประมาณ 6-14 ปี พบว่า มีเพียงร้อยละ 6.8 หรือ 300,000 คนเท่านั้นที่ทานผักผลไม้ได้ตามเกณฑ์ ซึ่งการทานผักผลไม้ไม่เพียงพอนั้น จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคอ้วน น้องๆรู้หรือไม่ว่าผักมีสารอาหารต่อร่างกายเรามากเพียงใด ฉะนั้นเรามารู้จักสารในผักกันเถอะ ว่ามีประโยชน์อย่างไร ทำไมต้องกินมันด้วย สารผักหรือไฟโตเคมีคอลเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญ วิตามินเสริมที่มีมาขายทุกวันนี้ก็ล้วนแต่สกัดมาจากสารในผักทั้งนั้น ซึ่งมีความสามารถพิเศษในการลดความเสี่ยงของโรคร้ายแรงได้เกือบทุกชนิด เช่นโรคมะเร็งหรือโรคหัวใจ โดยที่หาไม่ได้จากอาหารชนิดอื่นๆ ยกเว้นธัญพืช ถั่ว และผลไม้ สารผักแต่ละชนิดจะให้คุณค่าต่อร่างกายแตกต่างกันออกไป เช่น อะลิซัลไฟด์จะช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในร่างกายให้จำกัดสารพิษได้ดีขึ้น พบมากในหัวหอมใหญ่ หอมเล็ก ต้นหอม และกระเทียม กูคาเรตช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง พบมากในมะเขือยาว มันฝรั่ง พริกไทย ดีทิโอทิโอเนส และไอโซทิโอไซยาเนต จะช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ให้ขับสารก่อมะเร็งในร่างกายได้ดีขึ้น พบได้ในผักตระกูลกะหล่ำทุกชนิด ฟลาโวนอยด์เป็นผักตัวสำคัญอีกตัวหนึ่ง เพราะเป็นสารที่ช่วยทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้น และต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น ผักดีและมีประโยชน์ขนาดนี้ ถ้าเด็กๆไม่กินผักไม่ได้แล้ว